สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Sayan Channel ครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะนำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับ การทำนานะครับ ปุ๋ยเคมีถือว่าเป็นองค์ประกอบ สำคัญในการ เพิ่มผลผลิตให้กับนาข้าวนะครับ แต่ก็ยังมี อีกหลายๆท่าน ที่ใช้ปุ๋ยเคมีแบบผิดวิธีนะครับ ปุ๋ยเคมีในท้องตลาดนะครับ ที่ เราใช้กัน ผมเชื่อว่าทุกยี่ห้อมีคุณภาพ เพราะว่าต้องผ่านการตรวจสอบ จาก กรมวิชาการเกษตรนะครับ ปุ๋ยเคมีที่เราใช้กันอยู่นะครับ จะมีอยู่ สองประเภทนะครับ แบบแรก ปุ๋ยยูเรียนะครับ สูตรที่ใช้กันก็ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ปุ๋ยยูเรียจะ ละลายน้ำได้เร็วนะครับ แล้วก็ อีกแบบ ปุ๋ยสูตรนะครับก็มีทั้ง ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็มีทั้ง โพแทสเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับก็เป็น สามสูตรนะครับ มีธาตุอาหารสามอย่างที่พืชต้องการนะครับการใช้ปุ๋ย ถ้าผิดวิธี จะเป็นอย่างไร มาติดตามรับชมกันครับ ปุ๋ยเคมีใช้ผิดชีวิตเปลี่ยน ปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยที่มีราคาแพงนะครับแต่ใช้แล้ว ทำให้พืชได้ผลผลิตสูงนะครับ เกิดความคุ้มค่าและได้ผลกำไรดี แต่น่าเสียดายนะครับ ถ้าหาก ใช้ปุ๋ยเคมีผิดวิธี เงินที่จ่ายไป ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย สุดท้ายก็ มีแต่ขาดทุนครับ การใช้ปุ๋ยเคมีผิดวิธี ที่พบบ่อยมาจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิดบ้างความเคยชินบ้าง มาดูกันว่าเราเป็นหนึ่งในเกษตรกร ที่ใช้ปุ๋ยเคมี ผิดวิธีกันหรือเปล่าครับ มาดูซิว่าการทำนาของท่านการใส่ปุ๋ยของท่าน ผิดวิธีกันหรือเปล่า ผิดวิธีแบบไหนมาดูกันครับ ทำนาอัดปุ๋ยยูเรียกันเข้าไป พบมากในชาวนาภาคกลางครับที่ปลูกข้าว ในนาดินเหนียวนะครับ เพราะเชื่อว่า ในดินเหนียวมี ฟอสฟอรัสกับ โพแทสเซียม ในดินมากพออยู่แล้วนะครับก็เลยไม่สนใจที่จะใส่ธาตุสองตัวนี้นะครับก็คือ P กับ K ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับแต่อัดไนโตรเจนหรือ N ครับก็คือปุ๋ยยูเรีย สูตรโดยทั่วไปก็ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็อัดกันเข้าไปนะครับเร่งให้ ข้าวใบเขียวสวัยไปทั่วทั้งท้องนา นาใครไม่เขียว จะถูกเพื่อนบ้านดูถูกว่าทำนาไม่เป็นอันนี้ก็ เป็นความเข้าใจแบบผิดๆนะครับ ยูเรียมากๆจนใบเขียวสดทำให้ ต้นข้าวอวบน้ำ ต้นไม่ค่อยแข็งแรงแต่ใบใหญ่น้ำหนักใบเยอะ กลางคืนโดนน้ำค้าง แถมถ้ามีลมพัด ต้นอวบๆของต้นข้าวก็จะรับน้ำหนักไม่ไหว ข้าวในนาจะล้ม นะครับสองนะครับ ต้นข้าวที่อวบน้ำใบเขียวสด มันเป็น แหล่งอาหารโปรดของแมลงนะครับ จากเดิมที่ไม่ต้องใช้ยา กำจัดศัตรูพืช มากนะครับ กลับเป็นต้อง ใช้ยาเพิ่ม ต้นทุนค่ายาก็แพงตามขึ้นไปด้วยนะครับทิปที่สามครับ ควร รู้ไว้สักนิดนะครับว่าในดินเหนียวมีฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมอยู่มากแล้วก็จริงนะครับ แต่มันเป็นธาตุที่ปลดปล่อยออกมาช้าๆนะครับไม่ทันต่อความต้องการของต้นข้าว ดังนั้นนะครับ จึงยังจำเป็นต้องใส่ปุ๋ย ที่มีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมไปด้วยนะครับซึ่ง มันจะ ละลายไว แตกตัวไว เสริมให้นาข้าวด้วยนะครับ การทำนาถึงจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับไม่ควรใส่ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวนะครับ สองครับใส่ปุ๋ยยูเรียรอบแรกใส่ปุ๋ยสูตรรอบหลัง นี่เป็นปัญหาโลกแตกปัญหาหนึ่งทีเดียวนะครับเพราะว่า เกษตรกรชาวนาบ้านเรา จำกันแต่ว่า ข้าวช่วงเจริญเติบโตต้องการธาตุไนโตรเจน และช่วงออกรวงต้องการ โพแทสเซียม จึงมักใส่ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เป็นปุ๋ยรอบแรกครับ แล้วใส่ปุ๋ยสูตร ที่มีธาตุ โพแทสเซียมฟอสฟอรัสเช่นสูตร สิบหก แปด แปด สิบหก สิบหก แปด กันรอบหลังตอนรับรวงนะครับเพราะว่าฟอสฟอรัสหรือ ธาตุ พี นะครับ ช่วยขยายรากทำให้ ข้าวแตกกอมากนะครับและ ช่วยส่งเสริมให้ข้าวออกรวงมาก ต้องใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยรอบแรกนะครับ การไปใส่รอบ หลัง ตอนข้าวกำลังออกรวง จึงไม่ได้ช่วยเรื่องการขยายรากหรือการแตกกอเลยครับ และก็ไม่น่าจะช่วยเรื่องการออกรวงด้วยครับเพราะขณะใส่ปุ๋ยข้าว ข้าวมักจะสร้างรวงไปแล้วนะครับเพียงแต่ยังไม่แทงรวงออกมาให้เห็นก็เท่านั้นนะครับ การใส่ฟอสฟอรัส ที่ช้าเกินไป จึงเหมือน ทิ้งเงินไปฟรีๆครับ โพแทสเซียมหรือธาตุ เค นะครับ เป็นธาตุที่ พืชใช้มากใน ช่วงที่สร้างน้ำหนักนะครับ แต่ธาตุนี้ เคลื่อนย้ายช้านะครับ ประมาณว่า ต้องใช้เวลาถึง สามสิบ วันจึงจะเดินทางขึ้นไปถึงใบได้ การใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมรับรวง กว่าต้นข้าวจะ ดูดไปถึงใบก็ถึงเวลาเกี่ยวข้าวพอดีครับ การใส่ โพแทสเซียม จึงไม่ได้ใช้ประโยชน์และเหลือตกค้างอยู่ใน ตอซังและฟางข้าวเป็นส่วนใหญ่ครับ การ ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมช้า จึงเหมือนการ ทิ้งเงินลงดินนะครับ แล้วก็ถ้ามีการเผาตอซังด้วย ก็เหมือนเผาเงินทิ้งทีเดียวครับ การใส่ปุ๋ย โพแทสเซียมจึงต้อง ใส่ตั้งแต่รอบแรกครับ วิธีการใส่ปุ๋ยในนาข้าวให้ถูกวิธีนะครับ ต้องใส่ ปุ๋ยสูตรก่อนนะครับ เป็นปุ๋ยรอบแรก และปุ๋ยรับรวง หรือปุ๋ยรอบสอง ให้ใส่เฉพาะยูเรีย เพราะเมื่อข้าวออกรวงแล้ว ต้องเน้นเรื่องการสังเคราะห์แสงนะครับ จึงต้องบำรุงด้วย ปุ๋ยยูเรีย ให้ใบเขียวนานๆ ข้าวจะได้สะสมแป้งได้มาก น้ำหนักดี เรื่องธาตุโพแทสเซียมไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนหนึ่ง มันจะสะสมรออยู่ในลำต้นแล้ว และ อีกส่วนหนึ่ง ก็จะสะสม ตั้งแต่ ใส่ปุ๋ยตั้งแต่รอบแรกไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็น วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยผิด ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ปุ๋ยเคมี ทุกยี่ห้อมีคุณภาพ แต่ถ้าเราใช้แบบผิดวิธี ใส่ไม่ถูกวิธี ก็จะ ทำให้เรา สิ้นเปลืองเงิน แล้วก็ พบปัญหาในการเพาะปลูกนะครับ ก็นำมาฝากกันสำหรับคลิปคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ